สิ่งที่ผู้หญิงที่มีเสน่ห์ทำแล้วทำให้ผู้ชายวิ่งไล่ล่าหรือวิ่งตามคุณนะคะ กุญแจความลับในข้อนี้คือความเด็ดเดี่ยวอ่าความเด็ดเดี่ยวในที่นี้คือยอมที่จะสูญเสียเพื่อให้ได้สิ่งที่อยากได้กลับเข้ามา ข้อนี้มันยากสำหรับผู้หญิงส่วนใหญ่ที่ไม่กล้าเสี่ยง กลัวที่จะเสียเขาไปจนส่งผลให้ผู้ชายมีอำนาจในความรู้สึกของคุณอ่ะพูดง่ายๆว่าผู้ชายมีอำนาจเหนือคุณ เวลาที่เขามีอำนาจเหนือคุณนะคะ มันหมายความว่า เขาจะจัดการกับคุณยังไงก็ได้ เพราะคุณยังไงก็อยู่ในใต้อานัตของเขาเหมือนเดิม สิ่งนี้คือสิ่งที่น่ากลัวมากๆเลยนะคะ มันยากและถ้าคุณอยู่ในสถานะนี้ในเรื่องเกมของความรักนะคะ สิ่งที่สำคัญคือคุณต้องเด็ดเดี่ยว กล้าตัดสินใจ หยุดวิ่งตามเขา หยุดวิ่งไล่ล่าเขา ปล่อยเขาไป พูดง่ายๆคือมันคือการวัดใจเหมือนกันนะ การที่คุณปล่อยใครสักคนหนึ่งไปอ่ะ คุณจะได้รู้เหมือนกันนะว่าเขารักคุณจริงหรือเปล่า คนที่เขารักคุณจริงนะ สุดท้ายยังไงเขาก็กลับมาเหมือนเดิม แต่ถ้าคนเขาไม่รักคุณน่ะ คุณจะวิ่งไล่ล่าจนเหนื่อย ยิ่งคุณวิ่งไล่ล่าเท่าไหร่ คุณค่ามูลค่าในตัวคุณจะดิ่งลงเหว แล้วเขาจะมองว่า เอ้าก็ไปสิ อยู่ทำไม อยากอยู่ก็อยู่ ไม่อยู่ก็ไป พูดง่ายๆคือเขาไม่แคร์คุณแล้ว แล้วเขามองคุณเป็นของตายละ อันนี้คือในเกมที่เขากำลังอยู่เหนือคุณ แต่ถ้าเกมที่คุณบอกว่า เออ ฉันพอละอ่ะอยากไปก็ไป ถ้าคนที่เขารักจริงเขาจะกลับมาเหมือนเดิม แต่ถ้าคนที่เขาไม่รักเขาก็ไปค่ะ แต่ยังไงคะ การที่เราจะตัดสินใจเด็ดเดี่ยว เราต้องมีความใจเด็ดในตัวเองพอสมควร แล้วก็เห็นคุณค่าในตัวเองพอสมควร คุณรู้ไหมคะว่าผลตอบแทนของคนที่เห็นคุณค่าในตัวเอง คุณจะได้รับรางวัลที่ทรงคุณค่าแล้วคู่ควรกับคุณเหมือนกัน พูดง่ายๆว่าอะไรที่มันไม่ใช่อ่ะ ยอมเจ็บแล้วตัดไป อย่าให้มันเป็นอะไรที่เรื้อรัง แต่สิ่งที่จะได้กลับมามันจะคือความสุขแล้วคนที่คู่ควรกับคุณค่ะ ที่จะเข้ามาหาคุณนั่นเองเนาะ แล้วทีนี้ใครนะคะ อยากประสบความสำเร็จในเรื่องของความรัก อยากมีแฟนฝรั่ง โค้ชเชมแนะนำนะคะ สีผึ้ง เน้นในเรื่องเมตตามหานิยม แล้วก็เน้นในเรื่องของโงเห้งบนใบหน้าค่ะ อันนี้คือสิ่งที่สำคัญ อันนี้จะเน้นในเรื่องของการเงินแล้วก็ความรักนะคะ ตลับแค่นี้นะ จะใช้ได้ประมาณสัก สามสี่ ปีเลยนะ โค้ชจะบอกเลยว่า ถ้าคุณมองในเรื่องของความคุ้มอ่ะ มันเกินคุ้มไหม กับการที่คุณ แชทมาตั้งนานแล้ว แล้วก็ยังติดปัญหายังไม่ประสบความสำเร็จ เออ แล้วถ้าสมมุติคุณบูชาสิ่งนี้ไปแล้วมันสามารถช่วยให้คุณสำเร็จได้อะ ชีวิตคุณจะทวีคูณไปขนาดไหน แต่โค้ชจะบอกเลยนะว่า เหมาะสำหรับคนที่เชื่อเท่านั้น ถ้าคุณมีความเชื่อเต็มหัวใจบูชาไปไม่กี่วันเห็นผล แต่ถ้าเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่ง มันอาจจะใช้ระยะเวลานานพอสมควร แต่ถ้าไม่เชื่อเลย แนะนำว่าอย่าบูชาไปเพราะอะไรเสียของนะคะ สิ่งนี้ไม่ได้มาง่ายๆนะ เอมรอสิ่งนี้มาตั้งสามปีนะคะ ดังนั้นจึงเอามาแบ่งปันทุกคน ใครสนใจก็ inbox ทักโค้ชชะเอมมาได้เลยเนาะ การสร้างโหงวเฮ้งบนใบหน้านะคะ มันจะเป็นสูตรของมันแบบนี้ อ่ะ อันนี้เปลี่ยนตลับ แต่ตรงนี้นะคะ จุดกลางหน้าผากนี่หมายความว่าอะไร หมายความว่าในเรื่องของสติปัญญา การที่เราจะเรียนรู้ในเรื่องของความรักเนี่ย เราต้องมีสติปัญญาในการคิดในการวิเคราะห์เลือกคน เขาจะทำให้เราอะตาสว่างมากขึ้น พูดง่ายๆว่าเหมือนเปิดตาที่สามของคุณนั่นเองนะคะ แล้วก็จมูก โหนกแก้มทั้งสองนะคะ ริมฝีปาก อันนี้คือสูตร แต่ละสูตรเอมจะอธิบายเป็นคลิปไปเนาะ เพราะว่าถ้าอธิบายครั้งเดียวคือเยอะมากๆเลยนั่นเอง ดังนั้นใครสนใจ inbox ทักโค้ชชะเอมมาได้เลยนะคะ รอบนี้คือรอบสุดท้ายแล้วก็จะไม่มีมาอีกแล้วสำหรับสีผึ้งนะคะ เพราะว่าอะไร มันทำยากนะคะทุกคน โอเคนะ